สวัสดียามเช้าๆนะครับ นะสำหรับวันนี้นะครับก็ตรงกับเช้าของวันที่สามนะครับ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นะเช้านี้ก็เวลาประมาณเกือบเก้า เก้าโมงเช้านะครับ นะซึ่งแอดมินเองก็ได้ออกมาสำรวจพื้นที่นะครับที่จะมีการจัดงาน วันผู้สูงอายุนะครับแล้วก็วันมหาสงกรานต์ของพี่น้องนะชาวเมืองชัยสุดอุตมบุรีนะครับนะซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือ วัดกลางนะครับนะหรือว่าวัดร้างหนึ่งในสี่วัดของพี่น้องชาวเมืองชัยสุดอุตมบุรีนะครับ นี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือพระธาตุเก่านะครับของทางเมืองชัยบุรีนะครับนะจริงๆแล้ว นะพระธาตุนี้ก็ดูเก่าแก่สวยงามตาม ประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวเมืองชัยบุรีนะครับนะเดี๋ยวยังไงอนาคตต่อไปนะครับนะพระธาตุแห่งนี้ก็นะคงจะได้มีการจัดงานนมัสการนะครับนะรวมจนถึงทำให้เป็นจุด ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ต่อไปนะครับ นะสำหรับพื้นที่แห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่บริเวณนะครับ นะบ้านชัยบุรีหมู่ที่หมู่ที่หนึ่งนะครับ นะแล้วก็บรรยากาศ ตามที่เห็นเลยนะครับ ติดกับริมโขง นะฝั่งสปป.ลาวเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ นะบรรยากาศโดยรวมเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับการจัดงานสงกรานต์มากมายเลยทีเดียวนะครับ นะซึ่งปีนี้เราจะมีการจัดงานสงกรานต์ขึ้นนะครับ ในห้วงของวันที่ สิบเอ็ด นะครับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ นะซึ่ง ปีนี้เราจะมีการจัดขึ้นเร็วกว่า วันสงกรานต์จริงประมาณสองวันนะครับเนื่องจากว่าวันที่สิบสอง สิบสามเป็นต้นไปจะอยู่ในห้วงของ เทศกาลสงกรานต์หยุดยาวนะครับนะซึ่งวันที่สิบสองก็มีมติครม.ให้มีการประกาศให้เป็นวันหยุดพิเศษนะเรียกได้ว่าก็จะมีพี่น้องนะครับทยอยกันออกไปเที่ยวแล้วก็ ร่วมกิจกรรมอื่นๆในพื้นที่มากมายนะครับแล้วก็วันที่สิบสามเองก็จะมีบุญของพี่น้องชาวบ้าน นาเพียงนะครับซึ่งกิจกรรมของเราเราก็จะเว้นการจัดในช่วงตรงกับวันที่สิบสามนะครับนะยังไงปีนี้นะจัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด แน่นอนนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้นะก็จะมีการประชุมนะครับร่วมสำหรับผู้นำหมู่บ้านชุมชนนะครับนะเกี่ยวกับการจัดเตรียมงานมหาสงกรานต์ของพี่น้องชาว เมืองชัยบุรีนะครับเรียกได้ว่าต้องเป็นเมืองชัยบุรีเท่านั้นนะครับเมืองชัยบุรีเมืองต้องเที่ยวนะครับ นี่นะอ่านี่ก็คือในส่วนของแลนด์มาร์คนะส่วนหนึ่งนะครับที่โครงการย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองชัยบุรีนะครับโดยท่านอดีตผอ.พิชัยเสนจันทิชัยนะ นะซึ่งท่านเองก็ได้มีการ รวมพลังศรัทธาของพี่น้องนะครับนะ นะสร้างขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไชยบุรีนะครับเดิมทีจุดแห่งนี้นะครับก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้นะก็เป็นที่ตั้งของประปานะซึ่งเราเองก็ได้ทุบ ออกไปแล้วนะครับให้เหลือแต่เฉพาะโบราณสถานนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้วัดกลางแห่งนี้นะครับได้ขึ้นทะเบียนของสำนักศิลปากรที่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฉะนั้นแล้ว ทางพื้นที่แห่งนี้นะครับก็อยู่ในความดูแลของสำนักศิลปากร นะครับ เราเองก็มาใช้พื้นที่นะครับเพื่อที่จะสืบสานตำนานเมืองไชยบุรีนะครับโดยเราจะมีการจัด งานวันผู้สูงอายุขึ้นในวันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับโดยสถานที่แห่งนี้แหละนะครับนี่นะฮะในช่องนี้นะช่องนี้ นะฮะนี่เป็นพื้นที่ลานหญ้านะเราเองก็จะมีการตั้งจุดนะครับ นะเดี๋ยวแอดมินจะดูก่อนนะว่าปีนี้เราจะตั้ง เวทีตั้งอะไรตรงไหนนะครับเพราะว่ามันจะมีวงดนตรีนะครับนะไม่คณะใหญ่นะก็เป็นคณะ กลางๆนี่แหละนะครับนะเพื่อที่จะมาสร้างสีสันให้กับพี่น้องนะครับในช่วงบ่ายนะครับฉะนั้นแล้วภาคเช้าเนี่ยนะเดี๋ยวแอดมินคิดว่าน่าจะตั้งบริเวณแห่งนี้นะครับนะอาจจะหัน อาจจะหันขวางเลยนะครับรับลมนะเพราะว่าลมเขาจะ เรียกได้ว่ามันจะฟลูนะฮะพัดมาจาก ริมโขงนะครับเนี่ยพัดจะมาจากริมโขงนะครับแล้วก็จะเข้าไปตรงนี้นะถ้าเราตั้ง เขาเรียกว่าตั้งเวทีนะครับนะให้มันขนานกับถนนเส้นนั้นเห็นไหมฮะนะก็จะทำให้ลมเย็นหน่อยนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับนะเพราะว่า บริเวณ ที่เห็นนะครับก็ มีทั้งพระธาตุนะครับมีทั้ง เขาเรียกว่าพระอุโบสถนะครับสิมเก่านะครับเดี๋ยวแอดมินจะเดินเปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าตั้งกล้องแล้วก็เวลาเดินมันจะสั่นนะครับเห็นไหมฮะ นี่ภาพที่เห็นอยู่ก็จะมี สิมนะครับหรือว่า อุโบสถ เก่านะนี่นะฮะซึ่งเรา อาจจะต้องบริหารพื้นที่จัดการให้ดีนะครับในการวาง พวกเวทีบ้างพวกเต็นท์บ้างนะครับ นะเดิมทีปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีโรงทานตั้งเอาไว้ตรงตรงนั้นนะครับ นะปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเปลี่ยนสักหน่อยหนึ่งนะครับนะโดยกิจกรรมก็จะมีในส่วนของเวทีนะครับซึ่งปีนี้เราก็จะไม่ทำยกสูงนะนะครับเราจะทำติดพื้นนะเพื่อให้พี่น้องในส่วนของ ผู้สูงอายุนะที่จะมีการประกวดนะเรียกได้ว่าก็ไม่เชิงประกวดประขันกันหรอกนะครับนะเพียงแต่ว่าอยากจะให้ผู้สูงอายุได้มีเขาเรียกว่าการ พูดการคุยนะครับ นะกับลูกกับหลานนะเนื่องจากว่าเวลาที่เราจะมีการเชิญผู้สูงอายุเนี่ยเราก็จะมีการเชิญผู้สูงอายุทั้งสิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเราจะยกระดับขึ้นมาเป็นงานระดับตำบลนะครับนะก็จะมีการ เชิญผู้สูงอายุแต่ละหมู่บ้านเข้ามาแล้วก็อาจจะให้ผู้สูงอายุซึ่งจะเป็น คุณตาคุณยายนะฮะนะก็ได้นะแต่งกายเอาแบบจัดเต็มเลยนะครับนะฮะเอาแบบไหนๆคิดว่าน่าจะถูกใจลูกหลานนะครับนะซึ่งเราก็จะมีการลงทะเบียน นะลงทะเบียนแล้วก็ ให้ผู้สูงอายุนะครับได้ได้เข้าขึ้นเวทีนะเวทีเราก็จะ เตี้ยๆนะครับเราจะใช้พาเลทนะครับนะก็ก้าวขึ้นได้สบายนะปีที่ผ่านมานี่ขนาดนักขนาดนักแข้งหนึ่งนะขนาดหัวเข่าเนี่ยนะก็ยังขึ้นลำบากนะนะผู้สูงอายุปีนี้เราก็เลยจะทำเป็นไม้พาเลทยกขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับนะเพื่อให้สูงกว่าระดับพื้นนะครับนะแล้วก็จะให้ผู้สูงอายุนะครับได้ขึ้นไปแสดงความรู้สึกนะพูดคุยโดยจะมีผมเนี่ยเป็นพิธีกรนะครับในการพา ผู้สูงอายุนะครับนะทั้งสิบเจ็ดหมู่บ้านได้พูดคุยก็จะเป็นการให้ให้เล่าเรื่องความประทับใจนะฮะในห้วง ชีวิตที่ผ่านมานะครับนะว่ามีความสำเร็จในการดูแลลูกหลานยังไงอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะให้ทุกหมู่บ้านได้แสดงความคิดเห็นกันนะครับ นะซึ่งก็พอเสร็จเรียบร้อยก็จะมี การเขาเรียกว่าประกวดนะซึ่งใครที่มาลงทะเบียนนะครับนะก็จะมีการให้ธงนะปีนี้เราก็จะให้ธง นะฮะธงก็จะเหมือนกับธงที่ใช้ประกวดในส่วนของ ที พี บุญบั้งไฟอะไรประมาณนี้แหละนะครับนะแทนคะแนนนะครับของพี่น้องของเรานะครับ นะซึ่งก็ จะให้ ลูกหลานนี่แหละนะครับนะ ให้ธงกับผู้สูงอายุนะครับนะซึ่งก็ จะนับจำนวนธง นะท่านใดที่ได้ธงมากมากนี่นะมากนะที่สุดนะครับนะลำดับหนึ่ง สอง สามก็ นะเราเองก็จะมีการให้รางวัลนะครับนะคิดว่าปีนี้ก็จะมีสายสะพายให้กับผู้ที่ได้รางวัล ขวัญใจลูกหลานแล้วกันนะครับนะเป็นรางวัลขวัญใจลูกหลานนะครับ นะส่วน ท่านใดที่อาจจะไม่ได้รางวัลนี่ก็จะมีของชำร่วยอะไรติดไว้ติดมือให้นะครับนะฉะนั้นแล้ว วันผู้สูงอายุที่สิบเอ็ดนะครับนะก็ขอเชิญชวนนะครับนะพี่น้องนะครับนะ พาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับมาลงทะเบียนกันให้มากๆนะครับซึ่งเราก็จะขอความร่วมมือนะครับไปยัง ท่านผู้นำหมู่บ้านนะครับให้พาผู้สูงอายุเข้ามาร่วมงานนะครับบ้านละสี่สาห้าท่านนะครับนะเพื่อจะมีพิธีในส่วนของการรดน้ำดำหัวนะครับนะซึ่ง ในกิจกรรมนะครับนะทั้งหมดนี่ก็จะอยู่ที่บริเวณเต็นท์นะครับซึ่งปีนี้เราก็จะทำโครงเต็นท์นะครับให้ออกมา เขาเรียกว่าดูโปร่งนิดนึงนะครับนะไม่ใช้เต็นท์ที่เราเคยคุ้นเคยกันนะครับนะเดี๋ยวยังไงคอยติดตามแล้วกันนะฮะ นะซึ่งในส่วน พระธาตุที่เห็นอยู่นี้นะครับนี่เราก็จะมีการห่มพระธาตุนะครับ นะซึ่ง ผ้าที่เห็นอยู่เหลืองๆเนี่ยนะครับเรายังไม่ออกนะเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยน นะครับผ้า ปีละครั้งหนึ่งนะครับนะซึ่งปีนี้เราก็จะมีการเปลี่ยนในในวันสงกรานต์นี่แหละนะครับนะเดี๋ยวยังไงลูกหลานก็จะมาเปลี่ยนผ้านะครับให้กับพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับนะวันนี้ลูกหลานขออนุญาตนะนะครับเจ้าที่เจ้าทาง นะครับนะถ่ายบรรยากาศนะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องนะครับชาวเมืองไชยบุรีได้ได้ได้รับชมกันนะครับหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับอยากจะมาร่วมงานมหาสงกรานต์กับเรานะเราจัดก็ไม่ไม่ยิ่งใหญ่มากมายนะครับนะเทียบกับในระดับจังหวัดนะแต่ว่าในระดับตำบลนะครับเราก็จะมีการรวมเอากิจกรรมตามที่ว่าเนี่ยนะครับนะนอกนั้นก็จะมีในส่วนของ นี่อีกส่วนหนึ่งนะครับนี่นะเห็นไหม นะตรงด้านนั้นนะครับนี่นะฮะก็ จะเป็นพระพุทธรูปนะครับนี่นะองค์ใหญ่นะซึ่งทุกๆปีเราก็จะมีการเปลี่ยนนะครับเรียกได้ว่าอังสะหรือผ้าคลุมสบงจีวรอะไรประมาณนี้นะฮะนะถ้าเรียกผิดก็ต้องขออภัยนะครับนะก็จะ เปลี่ยน ให้กับท่าน ทุกๆปีนะครับนะฮะก็จะเปลี่ยนพร้อมกัน นะฮะทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่นะฮะนี่นะเห็นไหมฮะนะก็จะรอเปลี่ยนนะครับเป็น เขาเรียกว่า เป็นกิจกรรมที่เราทำขึ้นมาเป็นประจำทุกปีนะครับ อนอกนั้นก็จะมีในส่วนของการส่งน้ำพระนะซึ่งเราก็จะมีการนำพระพุทธรูปนะครับแล้วก็รางไม้โบราณนะครับมามาให้พี่น้องได้ส่งได้ส่งน้ำพระกันนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะ นี่เลยนะครับนะเปิดโอกาสให้กับพี่น้องนะครับได้เข้าไป สักการะองค์พระเก่านะฮะมาที่อยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะซึ่งก็ถือว่าเก่าแก่นะฮะนะเดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดพวก มูลค้างคาวมูลอะไรต่างๆนี่นะขี้นกอะไรต่างๆเนาะนี่นะฮะนะครับนะฮะแล้วก็ด้านนั้นนะก็จะมีการก่อเจดีย์ไซน์นะครับซึ่งเราก็จะมีการทำ นะฮะอ่า เป็นประจำทุกปีนะเรียกได้ว่าอ่าเป็นกิจกรรมที่เราสืบทอดนะครับนะมาจากทางพี่น้องนะชาวเมืองไชยบุรีที่ทำกันนะครับ อ่าส่วนปีนี้นะนะฮะนะทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมีการ เสร็จสิ้นการจัดงานนะครับในห่วงของ ช่วงเช้านะนะส่วนช่วงบ่ายก็ไม่มีอะไรนะครับอพอเสร็จงานเนี่ยนะฮะโรงทานต่างๆเขาก็จะมีการเปิดนะซึ่งปีนี้เราก็จะมีการ เชิญชวนพี่น้องที่ประสงค์อยากจะทำโรงทานนะนะยังไงก็ขอแจ้งความประสงค์เข้ามาได้ที่ เฟซบุ๊ก แห่งนี้ได้นะครับนะแล้วก็ปีนี้นะช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายเราจะมีมหาสงกรานต์นะครับ นะฮะนะ นี่ นะครับโดยจะใช้นี่เลยนะฮะนะถนนเส้นนี้แหละนะนี่เห็นไหมฮะนะเพราะว่า เราเองก็จะมีการขออนุญาตปิดถนน นะครับสายนี้แหละนะครับเพื่อที่จะเป็นการทำอุโมงค์น้ำนะนะซึ่งอุโมงค์น้ำเนี่ยเราเองก็จะมีการ ทำเขาเรียกว่าทำที่สูบน้ำนะครับนะจากแพนี่แหละนะครับขึ้นมาอ่าแล้วก็จะต่อด้วยท่อ พี วี ซี หรืออะไรต่างๆเนี่ยทำเป็นอุโมงค์น้ำนะครับนะอุโมงค์ที่ สามารถที่จะปั๊มน้ำขึ้นมาแล้วก็ ทำให้ เกิดความชุ่มเย็นนะครับนะทั้งสองฝั่งถนนแห่งนี้แหละนะครับนี่นะนะฉะนั้นแล้วช่วงบ่ายนะเราก็จะมีการเปิดให้เล่นสงกรานต์แล้วก็เราก็จะมีจุด เพิ่มน้ำนะครับหมายความว่าจุดเติมน้ำสำหรับนักท่องเที่ยว นะที่อยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมนะฮะโดยจะทำพวกไหพวกถังอะไรเอาไว้นะให้พี่น้องมาเล่นกันเลยทีเดียวนะครับนะฉะนั้นแล้ว ถนน เส้นนี้นะฮะในช่วงวันที่สิบเอ็ดนะฮะก็ขออนุญาตบอกต่อพี่น้องนะฮะว่าเราจะมีการขออนุญาตปิดถนนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับโดยปิดทางทางเหนือนะครับแล้วก็อาจจะปิดแถวบริเวณด้านนี้หรืออาจจะปิดตรง อ่าโน่นเลยนะครับโน่นนะ แถวสามแยกโน่นเลยนะครับเพื่อให้เป็นโซนของการเล่นน้ำนะเพราะว่าจะมีวงดนตรีนะครับนะคิดว่าน่าจะตั้งอยู่จุดนี้แหละนะครับนะตรงจุดเดิมนะฮะของเขาเนี่ยแหละแต่ว่าพื้นที่ก็อาจจะไม่กว้างก็ไม่เป็นไรนะเพราะจะติดกองทรายนะครับจะได้หัน ลำโพงออกมาข้างนอกนี้นะครับ นะเพราะว่าสถานที่เขาก็จำกัดนะครับ นะเพราะว่าเป็นสถานที่โบราณนะฮะการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆก็ไม่เอื้อเท่าไหร่นะถ้าจะตั้งเวทีตรงถนนก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ขอแจ้งให้กับพี่น้องนะครับนะยังไงวันที่สิบเอ็ดเดือน เมษายนนะก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับนะวันพฤหัสหน้านี้นะก็จะมีการ จัดงานแล้วนะครับนะซึ่งก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องนะครับนะฮะนะได้บอกต่อกันไปนะครับว่า องค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรีนะครับร่วมกับพี่น้องประชาชนนะก็จะมีการสืบสานงาน วันผู้สูงอายุงานมหาสงกรานต์นะครับนะปีนี้ จะเปิดให้มีการทำกิจกรรมตลอดทั้งวันนะครับตรงกับวันที่สิบเอ็ดวันพฤหัสบดีหน้านะครับนะ กิจกรรมที่เราเคยทำมาแล้วก็จะสืบสานกันต่อไปนะครับยังไงก็ขอแจ้งกับพี่น้องนะได้ รับทราบนะครับนะแล้วก็ขอเชิญเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรากันให้มากๆนะครับ นะก็หวังว่า สงกรานต์ไชยบุรีวิถี คนเมืองเก่านะนี่เราตั้งชื่อถนนเส้นนี้นะ นะที่จะมีการเล่นสงกรานต์นะครับนะว่าสงกรานต์ไชยบุรีวิถีเมืองเก่านะเดี๋ยวเราจะทำซุ้มขึ้นมาเล็กๆนะครับแล้วก็บริเวณเนี่ยสองข้างตรงนี้แหละนะครับก็จะมี เรียกได้ว่าอุโมงค์น้ำนะอุโมงค์น้ำเราก็จะทำ สองด้านนะด้านนี้ด้านนี้นะครับแล้วก็เปิดน้ำแล้วก็น้ำก็จะพุ่ง เขาเรียกว่าชนกันนะครับนะเป็นสามเหลี่ยมเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะนะพี่น้องก็สามารถมาเล่นได้นะครับเรียกได้ว่าปีนี้นะนะพี่น้องพกเอาหวีพกเอาแป้ง นะฮะน้ำอบน้ำหอมดอกมุ้งดอกไม้นะนะมาร่วมเล่นตรงนี้กันนะครับช่วงบ่ายเปิดเอาใจพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับนะเพราะจะมีวงดนตรี ที่เล่นขับกล่อม นะเพิ่มอรรถรสในการเล่นน้ำนะครับสงกรานต์ของปีนี้ให้ให้ดูคึกคักนะครับยังไงพี่น้องนะก็อย่าลืมนะครับนะมา ร่วมมหาสงกรานต์กันนะครับนะใส่เสื้อลายดอกนะฮะพกดอกไม้พกหวีนะครับนะรอยยิ้มออกมานะครับนะมาเล่นสงกรานต์กันนะครับนะเอาไว้เจอกันวันที่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนนะครับมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้เห็นบรรยากาศ ก่อนนะครับนะที่มีการจัดงานนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม